สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะน้องนุ้ยสวัสดีนะคะแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีรถสวยๆมานำเสนอเหมือนกันค่ะ วันนี้จะมีอะไรเป็น Mitsubishi ค่ะ Attrage ปี 2014 เครื่องยนต์ 1.2 ค่ะ GLX เนาะ
นะคะ
ราคาก็ประหยัดค่ะน้องนุ้ย
ใช่ราคาเท่าไหร่อะจ๊ะพี่
229,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหผ่อน 4,000
ใช่ลูกค้าผ่อนแค่ 4,000 เองค่ะ ผ่อนแบบ
เนาะ
สบายๆเลย
ผ่อนสบายเลยบอกเลยว่าผ่อนแค่
ใช่
4,000 เท่านั้นนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
4,000 กว่าบาท ฟรีดาวกันไปเลยนะคันนี้ฟรีดาวนะคะลูกค้าเงินเดือนแค่ประมาณ 9,000ก็สามารถซื้อคันนี้ได้เลยซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ
ซื้อได้แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะซื้อคนเดียวเลยทำงานพนักงานบริษัทหรือค้าขายนะคะมีหน้าร้านให้เราตรวจสอบเนาะพนักงานบริษัทบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนัง่สือรับรองเงินเดือน statement นะคะแค่นั้นจบเนาะสี
ค่ะ ใช ค่ะ
grey นะคะตัวนี้ถ้าลูกค้าหาอยู่เนาะนุ้ยแนะนำเลยค่ะคันนี้สี
ค่ะ
grey
เราไปดูด้านในกันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวพาดูด้านในเลยโอ้โหเบาะหนังด้วยอ่ะคิดดูดิ
ดูด้านในได้เลยค่ะนี่เป็นเดิมๆเลยค่ะ
จ้า
ประตูแทบจะไม่มีรอยเลยดีกว่าเอาง่ายๆใช่ค่ะ
ไม่มีเลย
สภาพด้านในนี่ถือว่าใหม่มากค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่องแอร์จะมีด้านข้างค่ะ ตรงกลาง2แล้วก็ ด้านคนขับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเดิมๆเลยค่ะ พวก
ของติดมาจากโรงงานเลยนะพี่ฟ้า
อุปกรณ์ใช่เครื่องเสียงถูกต้องใช่ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะเกียร์ออโต้นั่นเอง
ใช่
ตัวเบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเลย ดูแลแล้วซึ่งทำความสะอาดง่ายมาก
ถูกต้อง
ด้านหลังก็เช่นกันค่ะ
ด้านหลังก็ไม่ได้เล็กนะ
ค่ะ ใช
นุ้ยบอ่กเลยว่า เครื่องยนต์เขา 1,200 เรามองว่ามันอาจจะเล็ก
ใช่ไหมคะ
แต่จริงๆแล้วภายในเขาเหมือนพวก Vios
ถูกต้องค่ะน้องนุ้ย
นะคะบอกเลยว่ามันไม่ได้เล็กนะคะมันกว้างนะสามารถนั่งได้ขาเนี่ยยาวเลยนะถ้าคนเลื่อนขึ้นหน้าไปอีกนี่แทบนอนได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะน้องนุ้ย
สำหรับวันนี้นะคะฝนจะตกแล้วเดี๋ยวไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ